มาเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องตอนนี้อยู่บรรยากาศจอบป่า <laughs> ต่อเนื่องจากบ่าวเอฟจ้ะบ่าวลาดมาแล้วท่าน
บ่าวหลัดมาแล้ว
<laughs> บ่าวลาดสิลุย
ไปยังงั้น
ตอนนี้มันจอบป่านะพี่น้องยืนเขามองแค่แม่อยู่นี่จ้ะ
บ่าวหลัดมาแล้วสิลงแล้ว
เอาถุงยางลงไปยางโทรศัพท์เอาลงไปยาง
โอ้ไว้ใส่บ่
บ่าวลาดสิได้หยังเนาะบาดนี้ เมื่อนะจ้ะพี่น้องเพิ่นยืนตรงกิ้งดิ้งกองดองเลยดิเพิ่นสิจอบปลา
นี่ยังได้หลายบ้างหัน
น้ำกำลังโบกจ้ะ
ได้หลายบ้างหัน นั่นข่อยจะไปเอากุ้งข่อยจะว่าสิมากวดเอากุ้งด้วยนี่
เจ้าได้หลายเตี้ย
ทางไหน
อืม
ทางคุณ ทางนี่แม่กุ้งไหม
น้อยน้อยน้อยนี่น้อยปลาน้อยปลาลงไปเบิ่งหมู่นี่ปลานั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวจะไปเอากุ้งอยู่
ปลาปลาหลายหลายจ้ะพี่น้อง
ข้างเขาด้วยกัน
เขาสิไปเบิ่งป่าอยู่หม่องใด เบิ่งได้จ้ะตอนนี้เพิ่นกำลัง กำลังแบบล้อน้ำบกแม่จ้ะพี่น้อง เพิ่นจอบบอนเนาะกำลังจอบน้ำบกได้จ้ะพี่น้อง บ้านอะไรก็สาวหน่อยลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขี้ตม ใส่เบิ่งกัน อุ้ย อุ้ยเป็นพี่น้อง
คุณบอกหอยจะเก็บ
เป็นโตอีหยังนี่หวกบ่น้อย
หอยค่ะ
หวกขีนคาก สาวน้อยได้หลายโตแล้วจ้ะ โอ้นี่บอกหอยพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บบอกหอย ต่อเนื่องจากบ่าวเอฟจ้า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาลาได้ปลาคอแล้วพี่น้อง โอ้ยหมันแท้ ปื๊ดเธอ ปื๊ดเธอปลาคอตัวอย่างงี้ใช่ใช่ใช่ โอ้
ฟังอะไรกันอยู่ในบ้านน่ะ
ปลาเธอ ได้ตัวบางใหญ่ เออเธอหมันแล้วหมันแล้วพี่น้อง แซมมาเบิ่งใกล้ๆดู ปื๊ดได้ปลาคอตัวบางใหญ่หมันแล้วหมันแล้ว ได้บ่จ้าได้บ่
ผู้ใดอยากเป็นดารา
ผู้ใดอยากได้ปลาตัวใหญ่ จะได้บ่เอา
ทำมาอะไรพวกนี้
พี่น้องจ้าเพิ่นมาเพิ่นมาบ่ได้บ่มีว่าซั่นมื้อนี้ซ้ำมาขังปลาว่าซั่น
ต้องในป่าแล้วเนาะ พูดให้ว่ามันล่ะ
เออใส่บังกันยกให้เบิ่งนะเว้ย พี่น้อง
โอ้โห
ปลาจ้า
ปลาเนียนปลาเนียน
ครับปลาอย่างละ
ปลาเนียน อันนี้ไปยังไงมัน
พี่พ่อจะได้บ่พ่อ
บ้านดูได้หลายตัวนี้
ฮะจะมาเอาปลาขอนเนาะ
โอ้ย
ปลาอย่างนี้ตัวนี้
ปลาเนียน ปลา นวลจันทร์ปลาขาว
อืม
ชื่อเลี้ยงเจ้าได้ปลา
ปลาตัวใหญ่เนาะ เอาเข้าบ้านจักเทื่อแล้ว
หัวหัวทำไมนี่
เจ้
เดี๋ยวผมลงไปแล้วเดี๋ยวติดก้อนแล้ว
เอ
เดี๋ยวกันพลิกนะ
อเธอ เอาเอาทางพูนแม่นี่ยังบ้าเนี่ย ทางพูนก็จะได้หยังก็แต่บึ้มบึ้ม
มันอยู่ฝั่งหัวเหรออยู่บ่วิ่งมันบอก นี่ผมคนเดียวอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่อยู่กูไหมหันมันไหม นี่
ไปเอาหวีมาสอนเอาแม่พ่อนั่น บ้านร้านแล้วได้อันปลาคอตัวหนึ่งคุณมองหัน
หัวเลย ว่าไงน่ะ
เออ
อยู่มาหาบ้างบ่ ไปนั่นก็ไปหากิน ถ้าเรายิงไปก็ปวดแข็งอ่ะ
ได้อีกไป ได้บ่ ปาด เอาเข้าไปไว้ยักเชื่อแล้วนี่
ยังมาทันได้เข้าไปครับ สอบอยู่
ปลาที่นี่เนี่ยซอม ปะโถ ปลาอย่างหัน
ปลากินปลา ไหม
เออเถอะหมานี่ดีจ้ะพี่น้องหมาทุกคนเลย ได้บ่ได้บ่ กล้วยใส่ปลายกขึ้นมั่งกัน หมามาหนึ่ง
ก็ได้พักว่าเดี๋ยวนี้
<laughs> ยกไก่พอด ตรงนี้ได้ไหม <laughs> ได้ปลายังกล้วย
ไป ไปไปไปไหนวะ มาน้องจัน
ได้หลายเลยป่ะ
สองตัวน่ะ
เขาเตมาป่ะ เขาเตมาหอดป่ะ บ้านนี่ติดสอบปลาคิด โธ่ <laughs> ป้าพี่น้องเพิ่นได้ปลาหลายหลีแล้วจ้ะ เพิ่น พญาเคสร้อยลองลองอยู่ในอันหยังเพิ่น เออ น้ำมันนี่ดีจ้ะปลากำลังขอน เอาคือเอาตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งนะกล้วยเอาตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งนะ
อยากออกกล้องว่าเดี๋ยว
อย่าออก
ตัวนี้มันติดเด้อ
แต่ไอ้ลาดเอาอันเอาวิ่งสอดเอาก็ได้ปลาคอตัวใหญ่ นั่นดิ
มาพอ ตัว มันเป็นตัวเล็กกันนะตัวเล็กกันนะ
ตอนนี้น้ำเหลือหน่อยแล้วเด้อจ้า ต่อเนื่องจากคลิปว่างหัน ผู้หมานเป็นกระหมานค่ะขายดีได้อจ้าพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งรับปลดท่านได้แล้วอยู่นี่ ได้สองสอบแล้วมันบ่ตายก่อนบ่ท่านเอาไปไว้ อืม แล้ว ผู้ได้หลายก็ได้หลายคักจ้ะ ทางนั้นว่าได้ปลาคอว่าซั่น มึงบรรยากาศนะจ้ะพี่น้อง เออ พูนมาหลายอยู่ไกลๆพุ่น เอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลาได้อีกแล้วพี่น้อง
ยายา
เดี๋ยวนะพี่น้องมาลาได้แล้วจ้า ไหนดูสิ ป้าท่อ
หากินหวาน
ขนาดหากินมื้อเป่าไหม เนี่ยนอนแต่หันใส่บังโชว์สิป้าเถอะหากินมื้อเป่าก็ได้เสยวะ
สองตัว
แสดงว่าป๋าขึ้นมาอยู่ห่างเทิงแล้วตอนนี้ ได้ปลาคอสองตัวแล้วจ้าบ้าลานหมานแล้ว ปลาได้ปลาหยังนู่นนั่น ปลาไปเบิ่งปลาน้ำนองนู่ หนูได้ปลาหยัง
ครับครับไปที่ไว้กันเอา เล่นกันเข้า
หนู
ไปอีตัว
หนูยกปลาขึ้นมันกัน
เออ ฮะ
ปลาพี่น้องบ้าวหนูไหมหมานแท้ ได้ยักโตแล้วนี่ได้หลายแล้วบ่
มาประมาณสองชั่วโมงได้บางตัวนึงนี่แหละ
เอา <laughs> ก็หมานแท
เอาไป้เถอะ โอ๊ยกูหยิบเอาวิ่งมาไป
หมานหมานขนาดเลยบ้าวลานได้ปลานิ้นมาดิพี่น้อง
ปลานิ้นปลานิ้นนั่น
มี หายแสดงว่าปลามันเริ่มเมาตมแล้ว
โอ้
เอา
อ๋อ
เอาเอา ยายต้อยจะหมานวะ หาอีกกันน่ะบ้าอะไรคือหมานเถอะ หาบรรยากาศมวนนี่หลีได้จ้าพี่น้อง ผู้บันไดก็ได้คักได้แน่ บ่มีแหกับหมาน
ไอ้ย้อนนะคนมากลับไปนี่เดี๋ยววิ่งแต่พัฒนา กินง่ายแท้ว่ะ
ภาพบรรยากาศมวนนี่ดีนะจ้าพี่น้อง พูนทางพูนเพิ่นก็กำลังเฮ น้ำก็ลดลงหลายแล้วจ้า ผู้หมานผู้บ่หมาน บ่าวลาแล้วได้สามโตบักใหญ่หรอ อ้าว ได้ปลายังมานี่ โอ้ได้ปลากระเดิด เอาเจ้าขึ้นได้หลายแท้โยมเหมือนกัน ปอได้ยุดสอบอีก เจ้าแดวเขาบ้านจะเถื่อไป เจ้าแดวเขาบ้านจะเถื่อไป ปาด ไม่แต่ผู้ใดเป็นสอบ หมานนี่หลีเด้อจ้าพี่น้องมึงเนี่ย ปอปลายังนั่น
ปลานินปลานิน
โอ้ยหมานหมานหมาน มื้อนี้ใครแน่มิแต่ผู้หมานหมานจ้า เก็บเอาหอยกันจ้าพี่น้อง หลายหลาย เอากุ้งอืม อืม มาเอาหอย ปาดบาวลาดหมานเลย มาข้าวเดียว นี่นี่เอาหอยให้เนี่ย นี่เก็บหอยเก็บหอย เอาเข้าบ้านจักรอบแล้วแมว ได้จ้ะพี่น้อง เออบรรยากาศไหม น้ำเขาเจ้าก็สูบไปจ้ะ รถแมคโครก็เตรียมไปลอก เอาหอยน้ำเนี่ยละ เอาหอยด้วยเอาหอยด้วย ได้ มาลาได้ต้มนึงแล้ว ภาพบรรยากาศนั่นสิละจ้าเก็บภาพสวยๆงามๆเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าพี่น้อง บ่าวเอกเพิ่นได้กุ้งกลับบ้านแล้วจ้า เพิ่นให้สาวเก๋มาถ่ายภาพบรรยากาศต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวลาเลิกงานมาพอดีก็ได้ปลาหลายโตอยู่จ้า นั่นจ้าพี่น้อง สาวน้อยเก็บหอย ได้หลายอยู่ว่าซั่นจ้า มื้อนี้สาเกก็สิเก็บบักหอยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เก็บบักหอยไปออมก่อน ตึกแหบ่เป็นคือเพิ่นดอกจ้า สวัสดีจ้า